ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการดู หลังบ้านของเพจนะครับต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมา ในส่วนของอ ผู้สร้างเพจหลายๆคนนะครับที่เขามีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เขาก็จะมีรายได้จากการสร้างเพจของเขานะครับ ซึ่งมันมีวิธีการที่หลายๆวิธีการที่จะได้สร้างเงินจาก เพจ Facebook นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเผื่อหลายๆท่านที่ยังไม่ไม่รู้ว่าเข้าไปดูยังไงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊กนะครับ ตัวนี้ นะนะครับเป็นเป็นเพจ Facebook นะครับ อ่านะ พิมพ์ Google นะครับพิมพ์ Google เนี่ยพิมพ์ว่า เอ่อ Facebook Creator เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดซูมก่อนนะครับ ซูมอิด บางท่านก็ ทำแล้วก็จะไม่รู้ว่าเออมันมี มันมีเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สังเกตว่าเพจใหญ่ๆบางเพจเนี่ย ก็จะมีผู้ติดตามหลัก แสนหลักหมื่นนะดูว่ารายได้เขาได้ยังไงนะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ Facebook Creator Studio นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่พิมพ์ลงไปนะครับ Facebook Creator Studio นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วมันจะเข้ามานี้นะครับ Facebook อ่านะครับ แต่ที่นี้ว่าเพจของผมเนี่ยได้ล็อกอินกับเครื่องไว้แล้ว มันก็เลยจะเข้ามาอัตโนมัตินะครับ อ่ามาดูกันนะครับ เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงจาก ครั้งที่แล้วมานะครับ นี่มันเริ่มใช้มาประมาณเมื่อเอ่อประมาณปีปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าของการ ดูสถานภาพรวมต่างๆของเพจของเรานะครับ อันนี้ผมมีเจ็ดเพจนะครับ เพจต่างๆที่ดูแลอยู่เจ็ดเพจ นะครับดูสักเพจหนึ่งดีกว่า ที่เป็นเพจของผมเองนะครับเพจอื่นก็เป็นเพจของ หน่วยงานบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้เปิดรายได้อะไรต่างๆนะครับ นี่อันนี้เพจของผมเอง นะครับเดี๋ยวดูสัพเพเหระ Channel ตัวนี้ นะครับนี่ เอาวิวดู นะนะครับนี่นี่แล้วแล้วที่เราก็มาดูโพสต์ล่าสุดต่างๆนะครับ ในเรื่องของ การดูข้อมูลเอ่อการดูพวกค่า ที่ เอ่อ Facebook มันจะนำไปแนะนำให้กับ คนที่เข้ามาเล่น Facebook นะครับ ถ้าเนื้อหามันดีนะครับ มันก็จะมีการแนะนำถ้าท่านหลาย ๆ ท่านเคยเห็นเคยเล่น Facebook มันจะมีว่าเนื้อหาแนะนำสำหรับคุณ นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปนั่นแหละ มันก็จะ มีการ สร้างรายได้นะครับ อ่ามือซ้ายมือครับ ดูซ้ายมือ นี่นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ในการสร้างรายได้ตรงนี้ นะครับ คลิกเข้าไปดูปึ้ง อ่านะครับนี่นี่นี่ การสร้างรายได้ของเอ่อ Facebook นะครับ มันก็จะมี อ่าเดี๋ยวผมดูเพจตัวนี้สัพเพเหระ Channel นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่ไม่สำเร็จหรอกนะครับ เพราะไม่ได้ทำอย่างจริงจัง นะ <laughs> ครับ ก็ทำไป ทำไปด้วยแล้วก็ เอ่อเรามีงานประจำที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ทำ เอ่อเพื่อความสนุกสนานซะมากกว่านะครับ ที่จะทำจริงจัง อ่าเดี๋ยวดูการการสร้างรายได้กับ Facebook นี่นะครับเนี่ยมันก็จะมี Instant Article ตัวนี้นะครับ Instant Article คือการสร้างรายได้จากบทความ อันนี้จะต้องท่านจะต้องมีบล็อก นะครับ หรือว่า เว็บไซต์ของตัวเอง มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อ ต้องมีต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านการ ทำพวกเว็บนิดหนึ่งนะครับ การใส่ รหัส Meta Tag ต่างๆนะครับ แล้วก็มันก็จะนำบทความของเราไปดึงบทความของเรามาแสดงใน Facebook ต่างๆนะครับ แล้วก็จะ เอ่อเอาข้อความ มาแสดง นะครับ ในส่วนของนี้เป็นการสร้างรายได้จากบทความนะครับ Instant Article นะครับตัวนี้นี่ นะครับ เงื่อนไขของมันก็กดเข้าไปตั้งค่านี่นะครับ มันก็จะมีให้ทำตามเงื่อนไขของมัน อ่าเผยแพร่บทความอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ยยุ่งยากมากเลย นะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็คงจะไม่ไม่ค่อยนิยมที่จะนอกจากพวกเว็บตัวคนใหญ่ๆต่างๆนะครับ ที่จะใช้ การ สร้างรายได้จาก Instant Article นะครับ ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมีเครื่องมือสร้างรายได้อื่นๆนะครับ ดูตรงนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้แหละสำคัญนะครับสำคัญเลยที่ส่วนใหญ่ที่คนเขาสร้างเพจ เขาจะใช้ เครื่องมือสร้างรายได้ จากส่วนนี้นะครับ นี่ส่วนนี้นะครับ เรากดคลิกเข้าไปดูครับนี่นะครับ โฆษณาใน stream สำหรับวิดีโอ on demand นะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติว่า ไอโฆษณาในวิดีโอ on demand เนี่ยที่เราลงวิดีโอลงไปเนี่ย คุณจะต้องผ่านคุณสมบัติก่อนก็ถึงจะมีโฆษณามาเข้าเอามาดูเกณฑ์กันนะครับ กดดูเข้าไปในเกณฑ์นี่นี่นี่เกณฑ์มัน เกณฑ์ของโฆษณา stream ในวิดีโอ on demand ครับครับนี่นี่นี่ต้องมีผู้ติดตาม อย่างน้อย หนึ่งหมื่น คนนี่ ยังไม่ถึงผ่านครับนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกนานครับ อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ มีนาทีที่รับชม เข้าเกณฑ์นะครับ หกสิบ วันที่ผ่านมาคุณต้องมีผู้รับชมวิดีโอ on demand หรือถ่ายทอดสด รวมกัน หกแสน นาที กี่ชั่วโมง หกแสน นาที หมื่นชั่วโมงหรือเปล่า นะครับ นี่ นะรู้ถึงนาทีที่เล่นซ้ำ แต่ไม่รวมเวลาในการรับชมแบบโปรโมท เช่นบางคน boost post นะครับ คือลงโฆษณากับ Facebook เขาก็ไม่นับไม่นับในในส่วนนี้ นะครับ อ่า แล้วก็สร้างคลังวิดีโอ อันนี้ อันนี้สร้างแล้ว สร้างห้า ห้ารายการครับ ก็มีแล้วก็ผ่านคุณสมบัติของตัวนี้แล้วนะครับ เอาต่อไปนะครับ นี่มีมีหลายอย่างเลยครับ ที่จะสร้างรายได้เรา ต่อไปก็ การรับสมัครผู้สนับสนุน ยังไม่ครบนะครับ ดูเกณฑ์ของมัน มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น เห็นไหมเหมือนเดิมครับ ผู้ที่กลับมารับชมต่อสัปดาห์ สองร้อยสิบ คนถึงจะ อันนี้ส่วนใหญ่พวกตัวนี้นะครับ ตัวการรับสมัครผู้สนับสนุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพจที่เขาเป็นพวกศิลปินหรือนักดนตรี นะครับ ก็จะมีแฟนคลับเนี่ยกลับมารับชมต่อเนื่องนะครับ นะแล้วก็ หกสิบ วันที่ผ่านมาต้องมี ส่วนร่วมกับโพสต์ ห้าหมื่น ครั้งก็คือมีการกลับเข้ามาชมใหม่นั่นแหละครับ แล้วก็นาทีที่รับชมอันนี้น้อยหน่อย หกสิบ วันที่ผ่านมามี หนึ่งแสนแปดหมื่น นาทีนะครับ ก็จะมีรับสามารถรับสมัครผู้สนับสนุนได้นะครับ อ่า นี่แหละนี่นะครับ ดาว อ่า นี่ดาวคืออะไร ต้องได้รับการเชิญเท่านั้น ส่วนใหญ่ตัวนี้แหละครับที่จะเป็น ของ อ่า เพจที่เป็น ดาราหรือศิลปินนะครับ ที่มีการไลฟ์สด ต่างๆนักแสดง แล้วก็จะมีการให้ดาว ให้ดาวก็เหมือนกับเราหักจาก อ่า บัญชี บัญชีเงิน บัญชีเงินของเราอะนะครับ ที่เรากดให้ดาวครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ บาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนนักดนตรี หรือผู้ที่แสดงต่างๆผ่านทาง Facebook นะครับ ในช่วงบางคนก็ ตอนไลฟ์ตอนอะไรเนี่ยนะครับ มีการสนับสนุนดาว นะครับ เงินก็จะไปเข้าบัญชีของผู้เจ้าของเพจนั้นๆนะครับ โฆษณาในสตรีมสำหรับการถ่ายทอดสด อันนี้ก็จะมีโฆษณาแทรกระหว่างการถ่ายทอดสดดูเกณฑ์กันครับ ต้องมีติดตามหมื่นคน รับชมถึงเกณฑ์ หกแสน นาที และ เนื้อหาที่น่าสนใจ นะครับ หกสิบ วันที่ผ่านมา หกแสน นาทีในช่วงถ่ายทอดสดนะนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย ตัวจัดการร่วมกับแบรนด์ นะครับ สร้างรายได้จากการรับสปอนเซอร์จากแบรนด์ที่การร่วมสร้างและแชร์เนื้อหา ตัวนี้ ก็จะมีคนมาร่วมจัดการกับแบรนด์ของเรานะครับเปิดดูเกณฑ์ ต้องมีเพจทั้งหมดเลยนะครับเพจของเราที่มีทั้งหมดเลยที่เราสร้างเพจขึ้นมา มันจะรวมหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการรวมทุกเพจที่เราสร้างนะครับก็จะมี คนร่วมสปอนเซอร์เข้านะครับ นี่ ต่างๆนะครับลองดูนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะ หารายได้จากโลกออนไลน์ต่างๆก็ ถ้าท่าน มีความสนใจอยากจะทำก็ลงลงมือทำดูนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆเบื้องต้นนะครับรายละเอียดปลีกย่อยลึกๆก็ต้องสร้างคอนเทนต์หรือเนื้อหาขึ้นมานะครับอันนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆแล้วก็มี เรื่องของ ค่าต่างๆที่มันจะแสดงผลเป็นเขาเรียกว่าเป็นบท เป็นวิเคราะห์เป็นค่าสถิติต่างๆ ให้เราดู นะครับว่าเพจเราเนี่ยมีคุณภาพหรือว่ามีอะไรยังไงยังไง มีคนเข้าถึงค่า ซี พี เอ็ม เท่าไหร่อะไรยังไงเป็นเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยต่อไป นะครับเดี๋ยวค่อยพูดกันต่อครับเอาแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ